ตอนที่ห้าสิบ สนุกมาก เมื่อถึงเวลานัดหมายทุกคนก็มารวมตัวกันที่ล็อบบี้เพื่อไปท่องราตรีพร้อมกัน เฮ้ย ทำไมตอนนั้นนายไม่ชอบฉันบ้างนะปัง ไม่น่าเสร็จไอ้โอเลย บิวก็พูดแซวขึ้นเมื่อเห็นปังเดินมาพร้อมกับโอ มึงมันไม่หล่อไม่มีเสน่ห์เหมือนกูนี่หว่า โอก็พูดบอกขำๆ แหวะ กูอยากจะอ้วก ขนมปังก็พูดขึ้น เมื่อได้ยินคนรักยกหางตัวเอง อะไรกัน แพ้ท้องแล้วเหรอตัวเล็ก โอโอโอลูกพ่อ เดี๋ยวคืนเนี้ยพ่อจะส่งน้องเข้าไปหาอีกนะลูก หนูจะได้ไม่เหงา โอก็แกล้งพูดพร้อมกับลูบท้องของขนมปังไปมา พัวขนมปังก็ใช้มือฟาดไปที่ไหล่แกร่งของร่างสูง ทะลึ่งแล้วไงมึงอะ ร่างเล็กก็พูดว่าออกมาขณะที่คนอื่นยืนยิ้มขำ ว่ากูไม่ได้ปังก็ดีแล้วว่ะ กูว่ากูไม่ได้ปังก็ดีแล้วว่ะ เมียมึงโหดชิบเลยว่ะไอโอ บิวก็พูดออกมาอีก ก็เพราะมึงเป็นคนโลเลขี้ขลาดแบบนี้ไงถึงหาเมียดีๆแบบกูไม่ได้อะ ขนมปังก็พูดขึ้นมาบ้าง ฮ่า <laughs> ไอตัวเล็กกล้าพูดนะมึง โอก็หัวเราะขำ เดี๋ยวนี้กล้าพูดว่าเป็นเมียเต็มปากเต็มคำเลยนะไอ้ปัง ข้าโอ๊ตก็พูดแซวขึ้นมาบ้าง เมื่อไหร่ที่กูเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นผัวบ้าง กูก็คงเลิกใช้คำนี้แล้วล่ะ ขนมปังก็พูดบอกออกมายิ้มยิ้ม เฮ้ย ปากนายนี่สุดยอดเลยจริงๆปัง ตาก็พูดออกมาขำๆ ได้เวลาแล้วกูว่าเราไปกันเถอะ พรีมก็พูดบอกออกมา ก่อนที่ทุกคนจะไปขึ้นรถของตาโดยที่โอ ขนมปัง พรีมโอ๊ตนั่งเบาะหลัง ส่วนบิวนั่งที่เบาะหน้าด้านตรงที่ข้างหน้านะ ตาก็ขับรถมาที่ผับหรู ซึ่งไม่ไกลจากโรงแรมมากนัก ตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติก็มาท่องราตรีกันพอสมควร แต่ไม่เยอะมากนัก เพราะเป็นวันจันทร์ เมื่อมาถึงที่หมายทุกคนก็ลงจากรถ โอก็จับมือขนมปังเอาไว้แน่น ตากับบิวก็เดินนำเข้าไปในร้านและหาที่นั่ง ปัง มึงดื่มแค่ค็อกเทลพอนะ โอก็พูดบอกออกมา ขนมปังก็หน้ามุ่ย ทำไมอ่ะ กูก็อยากดื่มแบบพวกมึงบ้างนะ ร่างเล็กก็โอดครวญออกมา มึงน่าจะรู้ตัวนะปังว่ามึงงี่เง่าแค่ไหนเวลาเมา ข้าโอ๊ตก็ว่าเพื่อนตัวเอง เออเออดื่มแค่ค็อกเทลก็ได้ ขนมปังก็จำยอมเมื่อถูกทั้งเพื่อนและคนรักบังคับแบบนี้ เมื่อสั่งเครื่องดื่มได้แล้วทุกคนก็นั่งคุยนั่งมองสถานที่ไปเรื่อยๆ พีมพีม น้อง นั่นน้องหม่อนของมึงนี่ ข้าโอ๊ตก็กระซิบบอกพีม ร่างสูงก็หันไปมองตามสายตาของข้าโอ๊ตก็พบกับใบหม่อนกำลังเดินเข้ามาในร้านพร้อมกับกลุ่มเพื่อน ของฉันที่ไหนกันล่ะ ของฉันก็มีนายคนเดียวนี่ไง พีมก็พูดบอกออกมายิ้มยิ้ม ข้าโอ๊ตก็เอาศอกกระทุ้งท้องพีมแก้เขิน ไม่เข้าไปทักน้องหน่อยหรอ ข้าโอ๊ตก็แกล้งถามอีก ไม่เอาหรอก ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ขืนฉันไปทัก เดี๋ยวคนแถวนี้ก็งอนพอดี พีมก็พูดแหย่ ข้าโอ๊ตก็ได้แต่ยิ้มรับขำๆ พอเริ่มดึกนักท่องเที่ยวก็เริ่มมากขึ้น สาวๆหลายคนต่างให้ความสนใจกับกลุ่มของโอ เนื่องจากรวมผู้ชายหน้าตาดีเอาไว้ถึงหกคน แต่ถ้าสาวๆจะสังเกตสักนิดก็จะรู้ว่ามีชายที่โสดอยู่แค่สองคนเท่านั้น เพราะพีมกับโอต่างนั่งคอเคลียร์กับคนรักของตนเองไม่ห่างเลย พีม มึงไม่ต้องมาเบียดขนาดนี้ก็ได้ ข้าโอ๊ตก็พูดขึ้น ทำไมล่ะก็ฉันหวงนายนี่ พีมก็พูดบอกออกมายิ้มยิ้ม พร้อมกับยกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มและมองร่างบางด้วยสายตาวิบวับ มึงเมาหรือเปล่าเนี่ยพีม ข้าโอ๊ตก็ถามขึ้น ไม่เมา อะไรกัน เพิ่งดื่มไปนิดเดียวหาว่าฉันเมาได้ไง ถ้าจะเมาคงเมานายมากกว่า พีมก็พูดเบาออกมาอีก จะอ้วก ร่างบางก็ว่ากลบเกลื่อนความเขิน อ่าไอโอ ปังมีคนท้องเป็นเพื่อนแล้วเว้ย โอ๊ตบอกว่าจะอ้วก อาการเดียวกับเมียมึงเลย พีมก็บอกออกมาแล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆ ไอ้บ้าพีม มึงยังไม่ได้กู มึงจะมาว่ากูท้องได้ไง ข้าโอ๊ตก็พูดบอกออกมาทันที เฮ้ย นี่มึงยังไม่ได้โอ๊ตอีกเหรอวะไอ้พีม อ่อนว่ะมึง ตาก็แกล้งแซว กูอดเปรี้ยวไว้กินหวานเว้ย แต่ไม่แน่หรอกคืนนี้กูอาจจะได้กินของหวานก็ได้ พีมก็พูดออกมาพร้อมกับแกล้งมองร่างบางด้วยสายตาที่กรุ้มกริ่ม ทำเอาข้าโอ๊ตกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืนๆ ทะลึ่ง ข้าวโอ๊ตก็ว่าออกมาเสียงอ้อมแอ้ม พรีมก็กอดไหล่บังเอาไว้ แล้วโยกไปมา ล้อเล่นน่า ถ้านายไม่พร้อมฉันก็ไม่ทำอะไรหรอก พรีมก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง มึงนี่ดีเนอะไอ้พรีม ถ้าไอ้โอ๊ตไม่พร้อมมึงก็ไม่ทำอะไร ไม่เหมือนคนบางคนแม่ง ต่อให้ฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย ถ้ามันนึกอยากจะเอาอะไรก็คงห้ามมันไม่อยู่ ขนมปังก็พูดแขวะพร้อมกับมองโอด้วยหางตา โฮ้ย มึงก็เกินไปปัง แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนี้กล้าพูดกว่าเดิมนะ โอก็พูดแซวคนรักของตัวเองขึ้นมาบ้าง เฮ้ยพรีม ผู้หญิงที่โต๊ะนั้นเขามองมึงใหญ่เลยว่ะ ตาก็พูดพร้อมกับพยักพเยิดหน้าไปทางโต๊ะที่บอก พรีมก็หันไปมองก็พบว่าผู้หญิงสาวกลุ่มนั้นมองมาจริงๆ เขาคงจะจำได้ละมั้งว่ากูเป็นใคร พรีมก็บอกออกมาอย่างไม่สนใจ เฮ้ยเฮ้ย เดินมาแล้วว่ะ ตาก็บอกอีก ก่อนที่หญิงสาวสองคนจะเดินเข้ามาหาพรีม ขอโทษนะคะ ใช่พี่พรีม พีรวิทย์หรือเปล่าคะ หญิงสาวก็ถามขึ้นแข่งกับเสียงเพลง เอ่อ ใช่ครับ พรีมก็ตอบรับ หญิงสาวสองคนก็ยิ้มกว้างกว่าเดิม ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ พอดีพวกเราปลื้มพี่พรีมมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะเจอตัวจริง หญิงสาวก็บอกออกมาอย่างดีใจ หญิงสาวคนหนึ่งก็รีบไปนั่งแทรกระหว่างพรีมกับข้าวโอ๊ตทันทีเพื่อจะถ่ายรูป ทำให้ข้าวโอ๊ตขยับไปหาขนมปังแทบไม่ทัน พรีมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็รู้สึกหน้าตึงขึ้นมา น้องครับ น้องบอกว่าน้องปลื้มพี่มากใช่ไหมครับ พรีมก็ถามขึ้น ค่ะ หญิงสาวก็ตอบ ถ้าน้องเป็นแฟนคลับพี่น้องเคยเข้าไปในเว็บเพจแฟนคลับพี่ไหม พรีมก็ถามอีก หญิงสาวสองคนก็ทำหน้างง ก็เคยเข้าไปบ้างนะคะ ส่วนใหญ่พวกเราจะซื้อนิตยสารที่พี่พรีมถ่ายแบบมาเก็บเอาไว้ หญิงสาวก็ตอบออกมา แล้วล่าสุดเข้าไปเมื่อไหร่หรอครับ พรีมก็ถามขึ้นอีก ยิ่งทำให้หญิงสาวสองคนงงขึ้นมาอีก เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมพรีมถึงถามแบบนี้ หลายเดือนแล้วล่ะค่ะ เพราะพวกเราติดสต็อปก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปดูสักเท่าไหร่ งั้นเหรอครับ งั้นน้องก็คงไม่รู้สินะครับ ว่าคนที่น้องนั่งเบียดเขานั่นน่ะคือใคร พรีมก็พูด ทำให้หญิงสาวหันไปมองข้าวโอ๊ตทันที ส่วนข้าวโอ๊ตก็มองพรีมอย่างงงๆ เอ่อ ใครเหรอคะ หญิงสาวก็ถามขึ้นมาบ้าง เขาเป็นแฟนพี่ครับ แล้วแฟนคลับในเว็บเพจเขาก็ทำเรื่องแฟนพี่ขึ้นมาด้วย น้องคงไม่รู้ว่าตอนนี้แฟนคลับเขารักแฟนพี่มากกว่าพี่ซะอีก เขาคงไม่พอใจถ้ารู้ว่าน้องเบียดแฟนพี่เมื่อกี้ พรีมก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แล้วยิ้มให้อ่อนๆทำให้หญิงสาวหน้าเสียทันที แล้วก็รีบลุกออกไปยืนอีกด้านของพรีมอย่างรวดเร็ว เออ ขอโทษค่ะ หญิงสาวก็พูดขึ้น มะ มะ ไม่เป็นไรครับ พรีมกูไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ข้าโอ๊ตก็ตอบรับคำขอโทษของหญิงสาวก่อนจะหันไปพูดกับร่างสูงข้างๆ แต่ฉันไม่ชอบที่นายถูกทำแบบนี้ ร่างสูงก็บอกออกมาอีก ทำให้หญิงสาวหน้าเสียหนักกว่าเดิม เออ งั้นเราสองคนไม่รบกวนแล้วนะคะ หญิงสาวก็บอกมาทันที <laughs> มึงนี่สุดยอดจริงๆ ห่วงโอ๊ตมากกว่าแฟนคลับมึงซะอีก ขนมปังก็พูดขึ้นอย่างขำๆ แต่กูไม่ชอบเลยนะพีมที่มึงทำแบบนี้นะ ข้าโอ๊ตก็พูดขึ้น ทำไมล่ะ ฉันให้ความสำคัญกับนายมากกว่าเรื่องอื่นไม่ดีหรือไง พีมก็พูดขึ้นออกมาเสียงจริงจัง ข้าโอ๊ตก็หน้าขึ้นสีนิดๆ ถามว่ารู้สึกดีหรือเปล่า ร่างบางตอบเลยว่า รู้สึกดีที่พีมเอาใจใส่ความรู้สึกของข้าโอ๊ต แต่ข้าโอ๊ตก็ไม่อยากจะให้พีมถูกคนอื่นเอาไปว่าในทางที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน มันก็ดี แต่กูอะไม่อยากจะให้มึงเสียหายเพราะปกป้องกูหรอกนะ ร่างบางก็พูดออกมาเสียงจริงจัง โอ๊ต ฉันไม่แคร์ใคร ไม่สนใจใครมากไปกว่านายหรอกนะ พีมก็บอกออกมา หวานเกิน ขนมปังก็พูดแซวขัดขึ้นมาบ้าง ทำให้ข้าโอ๊ตยิ้มขำ กูรู้ เอาเป็นว่าต่อไปนี้มึงอย่าทำแบบนี้อีกนะ ร่างบางก็บอกออกมา อืม ก็ได้ แต่ถ้าใครมาวุ่นวายกับนายมากเกินไปฉันก็ไม่เอาไว้หรอกนะ พีมก็บอกออกมาอีก ข้าโอ๊ตก็ได้แต่ส่ายหน้าไปมายิ้มๆ ตอนนี้ต้ากับบิวก็ออกไปเต้นหาจับสาวๆหนุ่มๆกันแล้ว เหลือเพียงแค่คู่รักสองคู่เท่านั้นที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ ขอโทษทีนะคะพี่พีมพี่โอ๊ต เสียงของชายหนุ่มก็ดังขึ้นทำให้พีมกับโอ๊ตเงยหน้าไปมอง มีอะไรเหรอ หม่อน พีมก็ถามขึ้นเสียงเรียบนิ่ง วงแขนแข็งก็ยกไปกอดไหล่บางของข้าโอ๊ตเอาไว้ แสดงออกเต็มที่ว่าข้าโอ๊ตเป็นอะไรกับตัวเอง ใบหม่อนก็มองมือของพีมนิดๆแล้วยิ้มออกมา ผมแค่เดินมาทักนะฮะ แล้วก็เลยอยากจะเลี้ยงเหล้าพี่ภีมสักแก้ว หวังว่าพี่ภีมคงไม่รังเกียจนะฮะ ใบหม่อนก็พูดบอก ภีมก็หันมามองหน้าข้าวโอ๊ตซึ่งร่างบางก็พยักหน้ารับ ก็ได้นะ ขอบใจ ภีมก็ตอบรับ ใบหม่อนก็ยิ้มกว้าง ก่อนจะวางแก้วเหล้าที่ตัวเองถือมาไว้ที่โต๊ะตรงหน้าภีม แล้วไม่ออกไปเต้นเหรอฮะ ใบหม่อนก็ถามอีก ไม่ละ พี่อยากนั่งกับโอ๊ตมากกว่า ภีมก็บอกออกมาใบหม่อนก็ชะงักไปนิด ก่อนจะยิ้มกว้างออกมา คิคิ งั้นผมไม่อยู่เป็นแก้งดีกว่า ผมไปเต้นกับเพื่อนๆก่อนนะฮะ ใบหม่อนก็บอกลา ก่อนจะเดินไป จะว่าไปน้องมันก็น่ารักดีนะ มึงไม่เสียดายหรอ ข้าวโอ๊ตก็ถามขึ้น โอ๊ต นายอยากให้ฉันกลับไปหาใบหม่อนมากนักหรอฮะ ภีมก็พูดออกมาเสียงเข้ม ก็แค่พูดเล่น ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยล่ะ ข้าวโอ๊ตก็พูดว่ากลับไป ก่อนจะหยิบแก้วเหล้าขึ้นมา ดื่ม อ้าว ก็หยิบผิดแก้วเฉยเลย ข้าวโอ๊ตก็พูดขึ้นเมื่อรับรู้ว่าดื่มแก้วที่รสชาติต่างไปจากเดิม ไม่เป็นไร นายดื่มไปเถอะ ภีมก็พูดบอก ข้าวโอ๊ตก็เลยปล่อยเลยตามเลย ดื่มเหล้าในแก้วของภีมจนหมด ส่วนโอกับขนมปังก็นั่งคุยกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง เวลาที่โอจะเข้าห้องน้ำก็ต้องหนีบขนมปังไปด้วย เวลาที่ขนมปังจะเข้าห้องน้ำบ้าง โอก็จะตามไปด้วยเช่นเดียวกัน โอ๊ตฉันจะไปห้องน้ำไปด้วยกันไหม ภีมก็ถามขึ้น ยังไม่ไปอ่ะ ไปก่อนเถอะ ข้าโอ๊ตก็พูดบอกออกมา ภีมก็พยักหน้ารับก่อนจะลุกเดินไปยังห้องน้ำ ส่วนข้าโอ๊ตก็มอง
เรื่อย
เรื่อย
มีใครบาง
คนลุกตามภีมไปด้วย ส่วนภีมก็เดินเข้ามาในห้องน้ำซึ่งมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บ้างประปรายไม่มากนัก เพราะส่วนใหญ่จะสนุกและเต้นอยู่ด้านในร้านซะมากกว่า ภีมก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็เดินมาล้างมือและส่องกระจก ก่อนจะเห็นใบหม่อนเดินยิ้มเข้ามา สนุกไหมฮะพี่ภีม ใบหม่อนก็ถามขึ้น ภีมก็มองหน้าเด็กหนุ่มผ่านทางกระจก ก็ดีนะ ภีมก็ตอบกลับ เพราะอย่างน้อยเด็กหนุ่มก็ไม่ได้มาหาเรื่อง หรือโวยวายอะไร แต่คิดแบบนี้ได้ไม่เท่าไหร่เด็กหนุ่มก็กอดเข้าทางด้านหลังของภีมทันที มีคนในห้องน้ำหันมามองบ้าง หม่อนปล่อยพี่ทำไมทำแบบนี้ฮะ พรีมก็พูดบอกออกมาเสียงแข็ง พร้อมกับแกะมือของใบหม่อนออกแล้วหันไปมองหน้าเด็กหนุ่ม ผมรักพี่พรีม ผมลืมพี่พรีมไม่ได้ เด็กหนุ่มก็ตอบกลับมา เสียงสั่นๆ หม่อน พี่นึกว่าเราจะเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้แล้วนะ พรีมก็พูดบอกออกมาอีก ผมไม่เข้าใจพี่โอ๊ตมีอะไรดี พี่พรีมถึงได้รักเขา ทำไมไม่เป็นผม เด็กหนุ่มก็พูดตัดเพ้อออกมาพร้อมกับกอดร่างสูงอีกครั้ง พรีมก็ถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยใจ ปล่อยพี่เถอะ หม่อน พี่จะไปหาโอ๊ต พรีมก็พูดเพื่อให้อีกฝ่ายตัดใจแต่กลายเป็นว่าใบหม่อนประกบจูบพรีมอย่างรวดเร็ว ซึ่งพรีมเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว ลิ้นเล็กก็พยายามจะสอดเข้าไปกระตุ้นลิ้นร้อนของพรีม แต่ก็ทำไม่ได้ ใบหม่อนจึงผละออกด้วยสายตาแข็งกร้าวก่อนจะดึงพรีมเข้าไปด้านในสุดของห้องน้ำ ใบหม่อนปล่อยพี่ พี่ไม่อยากใช้กำลังกับเรานะ พรีมก็พูดบอกออกมาเสียงเข้ม เพราะใบหม่อนก็ยื้อยุดพรีมไม่ปล่อย พี่พรีมอย่าฝืนเลยฮะ เพราะผมรู้ว่าตอนนี้ พี่พรีมกำลังต้องการปลดปล่อย ผมนี่แหละฮะจะช่วยพี่พรีมเอง โอ๊ต มึงเป็นไรเปล่าวะ ขนมปังก็ถามขึ้น เมื่อเห็นเพื่อนตัวเองนั่งบิดไปบิดมา ไม่รู้ว่ะ มันร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ ข้าโอ๊ตก็พูดบอก ไม่สบายหรือเปล่า ขนมปังก็ยังคงห่วงเพื่อน มันอึดอัดนะ ข้าโอ๊ตก็พูดอธิบายไม่ถูกรู้สึกร้อนวูบวาบแถวๆหน้าขา กูว่ากูไปห้องน้ำดีกว่า ข้าโอ๊ตก็พูดบอกก่อนจะรีบลุกเดินไปยังห้องน้ำ ตลอดทางที่ไปเวลาที่เดินสวนเดินชนกับใคร ข้าโอ๊ตจะมีความรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างมันกำลังจะตื่นตัวขึ้น แต่ร่างบางก็พยายามกัดฟันทนเดินต่อ นายพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ พรีมก็ถามขึ้นทันที ใบหม่อนก็ยกมือมาลูบหน้าอกของพรีมแล้วลากไปกดเน้นที่จุดๆนั้นของพรีมอย่างยั่วๆ ผมรู้นะว่าตอนนี้ตรงนี้ พี่กำลังอยากปลดปลดปล่อยเป็นไงฮะ คงรู้สึกร้อนวูบวาบเลยละสิ ผมแค่ใส่ไปนิดเดียวเองนะฮะ เด็กหนุ่มพูดออกมา แล้วมองพรีมแบบตาหวาน พรีมก็จ้องหน้าเด็กหนุ่มเขม็งก่อนจะจับไหล่ทั้งสองข้างของใบหม่อนบีบอย่างแรง โอ๊ยพี่พรีม ผมเจ็บนะ ใบหม่อนก็ร้องออกมาพร้อมกับงุนงงที่ร่างสูงยังคงมีท่าทีปกติ นายใส่อะไรลงไปในแก้วเหล้าใช่ไหมใบหม่อน พรีมก็ตะคอกขึ้นมา ใช่ ผมต้องการให้พี่พรีมต้องการผมอีกครั้ง ผมจะช่วยปลดปล่อยให้พี่เองนี่แหละฮะ เด็กหนุ่มก็ว่าบอกออกมาบ้าง บัดซบเอ้ย พรีมก็กัดฟันว่าออกมาก่อนจะนึกอะไรได้ ข้าวโอ๊ต พรีมก็ตกใจ เมื่อนึกได้ว่าข้าวโอ๊ตเป็นคนดื่มเหล้าแก้วที่ใบหม่อนเอามาให้ ร่างสูงก็ผลักใบหม่อนทันทีแล้วรีบออกมาจากห้องน้ำ ก็พบว่าข้าวโอ๊ตกำลังเดินหน้าแดงเข้ามาพอดี พรีม ข้าวโอ๊ตก็เรียกคนรักก่อนจะชะงักเมื่อเห็นใบหม่อนออกจากห้องน้ำที่พรีมเพิ่งเดินออกมา ใบหม่อนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ยิ้มเยาะออกมา โอ๊ตเป็นอะไร พรีมก็ขยับเข้าหาร่างบาง แต่ข้าโอ๊ตถอยหนีใบหม่อนก็รีบมาเกาะแขนพรีมในทันที พี่โอ๊ตวันนี้ผมขอมาขอทวงพี่พรีมคืนนะฮะ ใบหม่อนก็ว่าบอกออกมายิ้มยิ้มก่อนจะถูกพรีมสะบัดอย่างแรง เลิกบ้าได้แล้วหม่อน พี่ไม่ได้พิศวาสหม่อนเลยสักนิด หม่อนเลวมากเลยนะที่คิดจะใช้ยากับพี่ แต่โทษทีนะ คนที่รับเคราะห์แทนพี่คือโอ๊ต พรีมก็ตะคอกออกมาทำเอาใบหม่อนชะงัก ส่วนข้าโอ๊ตกำลังจะเดินหนีทั้งคู่ แต่พรีมรีบเข้าไปประคองซะก่อน อย่าอย่า อย่าถูกตัวกู ร่างบางก็บอกออกมาเสียงพา ใบหน้าแดงก่ำทำให้พรีมรับรู้ได้ว่าตอนนี้ยากำลังออกฤทธิ์และ รู้แล้วว่าเป็นยาอะไร โอ๊ตมองหน้าฉัน โอ๊ตตั้งสติเอาไว้ ฉันจะพานายกลับห้อง พรีมก็รีบบอก ไม่นะพี่พรีมผมไม่ให้พี่ไป ใบหม่อนก็คว้าแขนพรีมเอาไว้ ผลักร่างเล็กถึงกับกระเด็นไปกระแทกกับอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือทันทีเมื่อพรีมสะบัดอย่างแรง มีอะไรกันวะพรีม ตาที่เดินเข้ามาในห้องน้ำพอดีก็ถามขึ้น เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า ตากูขอเอารถมึงกลับโรงแรมก่อนได้ไหม โอ๊ตอาการแย่แล้ว พรีมก็พูดบอกออกมาขณะประคองข้าวโอ๊ต ตาก็รีบคว้ากุญแจให้ทันที มึงช่วยจับไม่ให้เด็กบ้านี่ตามกูที พรีมก็พูดบอก เมื่อเห็นใบหม่อนลุกขึ้น ตาก็รีบไปจับใบหม่อนเอาไว้ เออเออเออมึงไปเถอะ เดี๋ยวพวกกูกลับกันเองได้ โรงแรมอยู่แค่นี้เอง ตาก็พูดบอก พรีมก็รีบพาข้าวโอ๊ตออกจากห้องน้ำทันทีและประคองเพื่อออกจากผับ พอดีกับที่ขนมปังหันไปเห็น โอ้ ไอโอ๊ตมันเป็นอะไรไม่รู้ ไอพรีม มันพยุงออกไปหน้าร้านแล้ว ขนมปังก็พูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนตาม กูไปด้วยปัง ไอ้บิว มึงนั่งรอไอ้ต้าที่นี่นะเว้ย โอก็พูดบอกก่อนจะรีบเดินตามคนรักออกไปจากร้าน ไอ้พรีมไอ้โอ๊ตเป็นอะไรอะ ขนมปังรีบวิ่งเข้ามาถาม ใบหม่อนมันตั้งใจจะวางยาฉัน แต่โอ๊ตดันโดนแทนน่ะสิ พรีมก็บอกออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด โดนยาอะไร ขนมปังก็ถามอีก โอมองหน้าข้าโอ๊ตก็พอจะเดาออก ยาแบบที่มึงเคยโดนไงล่ะปัง โอก็บอกออกมาตรงๆ ขนมปังนี่ตาโตทันที เฮ้ย รีบพามันกลับโรงแรมเลย โอมึงไปขับรถสิ ไอพีมึงพาไอโอ๊ตไปนั่งข้างหลัง ขนมปังก็พูดบอกพร้อมกับเปิดประตูรถให้กับพรีมและข้าวโอ๊ต พรีมก็พาข้าวโอ๊ตไปนั่งด้านในและส่งกุญแจรถให้กับโอ ขนมปังก็รีบขึ้นรถเช่นกัน โอก็ขับรถออกจากผับอย่างรวดเร็ว พรีม กูร้อน พรีม อืม พรีม ข้าวโอ๊ตก็พูดบอกพร้อมกับจะถอดเสื้อแต่พรีมคว้ามือไว้ก่อน อดทนไว้นะโอ๊ต เดี๋ยวฉันพาไปอาบน้ำจะได้หายร้อน พรีมก็บอกกับโอจอดรถก่อน เสียงของขนมปังก็พูดขึ้น ทำให้โอจอดรถแทบจะทันที อย่างดีที่ไม่มีรถตามมา จากด้านหลัง มีอะไรปัง โอก็ถามขึ้น ขนมปังก็ไม่ตอบ แต่เปิดประตูลงรถวิ่งเข้าไปในร้านยาที่อยู่ใกล้ๆ สักพักก็วิ่งกลับมา มึงไปซื้อยาอะไรของมึงฮะ เพื่อนมึงอาการแย่ไม่เห็นหรือไง โอก็พูดออกมาก่อนจะออกรถอีกครั้ง เรื่องของกู มึงขับรถเร็วๆเถอะ ขนมปังก็พูดขึ้น พร้อมกับมองไปที่เพื่อนตัวเองที่หายใจหอบเหนื่อยด้วยความเป็นห่วง ไม่นานรถก็มาจอดอยู่ที่ลานจอดของโรงแรม พรีมก็ไม่รอช้า รีบประคองข้าวโอ๊ตลงจากรถอย่างรวดเร็วโดยมีขนมปังตามไปติดๆ เดี๋ยวไอ้พรีมมึงเอานี่ไปด้วย ขนมปังก็ส่งถุงที่ตัวเองซื้อมาให้ร่างสูง อะไร พรีมก็ถามขึ้น เอาไปเถอะน่ากูเชื่อใจมึง ยังไงก็ฝากเพื่อนกูด้วย ขนมปังก็บอกออกมาก่อนที่พรีมจะพาข้าวโอ๊ตเข้าไปในห้องพักอย่างรวดเร็ว กูว่าเรากลับห้องเถอะวะ โอก็พูดบอกเพราะไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลืออะไรได้ อืม ขนมปังก็ตอบรับด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด ปังว่าแต่มึงซื้ออะไรให้พิมพ์วะ โอก็ถามขึ้นด้วยความสงสัย ขนมปังก็มองหน้าโอนิดๆ เจลหล่อลื่นแล้วก็ยาแก้อักเสบนะ แต่กูลืมซื้อถุงยางไปให้มันด้วยอะ ขนมปังก็ตอบแบบอุบอิบอุบอิบ พรีม กูร้อน ข้าวโอ๊ตก็ร้องบอกออกมา ขณะที่พรีมวิ่งหาผ้าเพื่อมาเช็ดตัวให้ร่างบางทำให้ข้าวโอ๊ตสามารถถอดเสื้อตัวเองออกได้โดยที่ไม่มีใครห้ามแล้วเพราะอยู่ในห้อง โอ๊ตอย่าถอด พรีมก็พูดว่าออกมาพร้อมกับวิ่งไปจับมือของข้าวโอ๊ตเอาไว้ แต่กูร้อน ปล่อยกู ร่างบางก็ร้องบอกออกมาด้วยความร้อนและอึดอัดภายใน ตอนนี้ข้าวโอ๊ตใส่แค่กางเกงยีนตัวเดียว ร้อนใช่ไหม งั้นมานี่ พรีมก็ช้อนตัวอุ้มร่างบางไปที่สระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่นอกระเบียง แล้วพาร่างเล็กลงไปแช่พร้อมกับตัวเอง แต่ข้าวโอ๊ตรับรู้ได้ถึงความตื่นตัว และเมื่อพรีมถูกเนื้อต้องตัวตัวเองแบบนี้ ปล่อย ปล่อยนะพรีม อย่าโดนตัวกู ร่างบางก็รีบผลักออก เมื่อรู้แล้วว่าตัวเองต้องการคนตรงหน้านี้มากแค่ไหน ทำไม พรีมก็ถามขึ้น กะกูกู กู ร่างบางก็พูดแต่ไม่ทันจะพูดต่อข้าวโอ๊ตเป็นฝ่ายพุ่งเข้ามาหาพรีมซะเองและประคบจูบอีกฝ่ายอย่างเร่าร้อน พรีมก็รีบผลักข้าวโอ๊ตออกอย่างรวดเร็ว โอ๊ตนายมีสติหน่อยสิโอ๊ต พรีมก็พูดบอกออกมา ถ้าข้าวโอ๊ตไม่โดนยา พรีมอาจจะรู้สึกพอใจที่ร่างบางเริ่มกับตัวเองก่อน แต่นี่มันไม่ใช่ พรีมไม่อยากจะเอาเปรียบข้าวโอ๊ตตอนที่ข้าวโอ๊ตกำลังโดนยาแบบนี้ พรีมกูไม่ไหวแล้ว มึงช่วยกูด้วย ร่างบางก็บอกออกมาอย่างน่าสงสาร แต่ฉันไม่อยากให้นายลืมครั้งแรกของนายในวันพรุ่งนี้นะโอ๊ต ฉันอยากให้นายจำมันได้ และเต็มใจที่จะให้ฉันจริงๆ พรีมก็พูดออกมาด้วยความอัดอั้นอดกลั้นเหมือนกัน เพียงแค่เห็นสายตาเชื้อเชิญและริมฝีปากอวบอิ่มของข้าวโอ๊ต พรีมก็แทบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ ข้าวโอ๊ตก็จับเสื้อที่เปียกของร่างสูงเอาไว้แน่น กูเต็มใจให้มึง เออถึงแม้ว่ากูจะโดนยาแต่กูก็จำทุกอย่างได้แน่นอน ช่วยกูด้วยพรีม กูไม่อยากให้ใครช่วยกูนอกจากมึง ร่างบางก็พูดออกมาทำให้พรีมถึงกับอึ้งก่อนจะกระชากร่างบางเข้ามาจูบอย่างหมดความอดทน ลิ้นของทั้งคู่ก็เกี่ยวพันกันไปมาตอนนี้ข้าวโอ๊ต ก็นั่งอยู่บนตักของพรีม โดยที่แช่อยู่ในน้ำ แล้วทั้งสองคนก็แนบชิดติดกัน มือแข็งก็บีบเค้นบั้นท้ายอย่างแรง ยิ่งทำให้ข้าโอ๊ตนี่แบบกระตุ้นมากขึ้น เสียงในลำคอของข้าโอ๊ตก็ดังขึ้น บ่งบอกได้ว่าตอนนี้คือแบบความอดทนที่มันมี มันหมดแล้วจริงๆ เรียบร้อยโรงเรียนพรีม จริงๆต้องขอบคุณใบหม่อนนะเนี่ย